สวัสดีครับมาอีกแล้วอัปเดตตึงๆ map DeadRails อัปเดตอาชีพใหม่นะครับโอ้โหตอนนี้พี่ตื่นเต้นมากแล้วก็ลูกพี่เนี่ยกำลังเลือกอาชีพอย่างเมามัน โอ้ มีมาใหม่ถึง สี่ คลาส สี่ อาชีพด้วยกันนะครับ อะไรเนี่ย Musician นะ Musician สามารถเล่นบันโจเพื่อ slowly heal อ๋อ heal เพื่อนช้าๆ ในระยะใกล้ แต่ไม่สามารถ heal ตัวเองได้นะครับ ไอเทมเริ่มต้นก็คือบันโจ หนึ่ง อี เอ อาชีพต่อมาเป็น Necromancer นะครับศัตรูที่ถูกเราฆ่าด้วยอาวุธระยะประชิดจะมีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะคืนชีพขึ้นมาใหม่ แลกกับการให้เราเสีย สิบ เอช พี เหรอ เสียเลือด สิบ นะครับ โอ้ย น่าสนใจนะครับ Necromancer ไอเทมเริ่มต้น shovel หนึ่งอัน ต่อมาก็เป็น Pack Master นะครับ เกิดมาพร้อมกับหมาป่า สาม ตัว เฮ้ย นี่มันอาชีพเลี้ยงหมานี่ แล้วก็หมาป่าตัวใดก็ตามที่ตีเรานะครับ มันจะกลายเป็นหมาของเราเฮ้ยรีบอร์นอันนี้น่าสนใจปะ
อุ้ยน่าสนใจมากเลยครับ
เพราะว่าเขาอาจจะอยากให้เราเนี่ยเลี้ยงหมาใน DeadRails ก็ได้ ส่วนอาชีพสุดท้ายที่ถูกอัปเดตเข้ามาในอัปเดตนี้ก็จะเป็น werewolf นะ <laughs> มีหัวเป็นหมาป่าตาแดงน่ากลัวจัด ความสามารถที่น่าสนใจมากเลยก็คือ speed คูณสองนะครับ damage คูณสอง พลังชีวิตคูณสองในเวลากลางคืนถูกไหมครับ
ถูกครับ
แต่ว่าในเวลากลางวันเนี่ยจะช้าลงกว่าตัวอื่น ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือหายไป ศูนย์จุดหนึ่ง เหลือ ศูนย์จุดเก้า รู้สึกว่าจะมีแต่คลาสที่เจ๋งๆเข้ามานะครับ ซึ่งน้องรีบอลลูกชายพี่เนี่ยซื้อมาแล้วนะ <laughs> เป็นเอ่อ werewolf นะครับ งั้นพ่อขอเล่นเป็นเอ่อ necromancer ดีกว่าวะ
เฮ้ย
อารมณ์เหมือนเล่นแบบว่าซงจินอูอะ Solo Leveling นะครับ ช่วงนี้กำลังเบียว ซื้อเลย จงตื่นเหล่าทหารของข้า เป็นไง พ่อพอได้ไหม
ได้ครับผม
แต่ทรงผมไม่โอเคว่ะ ไปครับลูก เราไปลองคลาสใหม่กันสักหน่อยดีกว่า โอ้โห แล้วคนเต็มเลยครับลูก
โอ้โห
เขาน่าจะเข้ามาลองอาชีพใหม่กันเนี่ยแหละ เอาล่ะ เริ่มแล้วนะครับ เอ่อ พ่อเป็นอะไรนะลืม อ๋อ Necromancer แล้วอาวุธเริ่มต้นก็คือ shovel นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าอาชีพนี้จะเล่นดีหรือเปล่า อ้าว โดน โอ้โห โดนลูกโดทองไปต่อหน้าต่อตา ส่วนรีบอร์นตอนนี้ werewolf เดินช้าไหมครับลูก
ช้าอยู่นะครับ
ช้าอยู่ใช่ไหม
ครับผม
น่าจะต้องรอดูตอนกลางคืนนะครับ เฮ้ย เดี๋ยวนะ พ่อรู้สึกว่าร้านขายปืนมันมีอะไรแปลกๆด้วยอะรีบอร์นโอ้โห เขาจัดร้านใหม่นะเนี่ย มีกระสุนวางอย่างเป็นระเบียบ มีปืน หลากหลายกระบอก วางอย่างสวยงาม ว่าแต่อันนี้คืออะไร
มันคือโต๊ะที่เราต้องเอาของมาวางครับเพื่อซื้อครับผม
อ๋อ คือสมมุติถ้าพ่อวาง shovel แล้วพ่อก็จะซื้อ shovel อย่างนี้เหรอ
ใช่ครับ
เดี๋ยวรอดูน้องรีบอร์นตอนกลางคืนนะครับ werewolf รอวันหอน พลังของเขาจะตื่นขึ้นในยามค่ำคืน มาลุ้นกันเลยว่าจะเฟี้ยวหรือเปล่า
อุ้ยพ่อครับหมู่บ้านครับ
เฮ้ย โอ้โห แจ๋วเลยกำลังคันไม้คันมือ คือเราไม่ได้ซื้อปืนมาเลยนะ เรามือเปล่าครับ มือเปล่า มาดิ มาดิ ซอมบี้น้อย อื้อ อื้อ โอ้โห ทำไมมันไม่ตื่นนะ มันไม่เป็นลูกน้องเราอ่ะ เดี๋ยวลองตีหลายๆตัวนะครับ โอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สินะลูกใช่ไหม
ใช่ครับ
เฮ้ย
อุ้ยพ่อครับ
อันนี้ใช่ปะเนี่ย อันนี้ติดปะเนี่ย
อุ้ยนี่ไงครับมันติดแล้วครับ
โอ้ ได้หนึ่งตัวนะครับ แต่ว่าตอนนี้มองขึ้นไปบนฟ้า พระจันทร์เต็มดวง
เอา
<laughs> โอ้หมาป่าหอนเลยเหรอโอ้โหวิ่งเร็วมากวิ่งเร็วมากรีบอลลุยเข้าไปลุยเข้าไป
ครับผม
โอ้รีบอลแบกพ่อเลยว่ะกลางคืนอาชีพ werewolf ดูมันจะเก่งมากเลยเนี่ยดูดิวิ่งเร็วมากเลยอ่ะส่วน necromancer ตอนนี้ยังไม่มีเอ่ออะไรเพิ่มเติมนะครับ เฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงลูกน้องพ่อเฮ้ยลูกน้องพ่อเจ๋งว่ะสวยสวยลูกน้องเออตีมันเข้าไปน้องตีมันเข้าไป และถึงแม้ว่า necromancer จะเรียกลูกน้องได้ครับแต่ว่า <laughs> ขอแอบก่อนนะลูกลูกสู้ไปก่อนนะ
ครับผม
necromancer จะตายแล้วครับ เอาล่ะและนี่ก็เช้าแล้วนะครับนี่คือรหัสธนาคารครับลูกรับไปคือน้องรีบอลแบกจัดเลยนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาส่วนนั่นคือผลผลิตจากอาชีพ necromancer ของเราเองนะครับ <laughs> ยืนตากแดดอยู่ <laughs> รีบอลทำไมอาชีพพ่อมันดูแบบกะโหลกกะลาจังเลยครับ อันนี้คือทหารเงาของเราเองนะครับตัวนี้ชื่อว่าน้ำลายยืด เท่าที่เห็นก็คืออาชีพพ่อเนี่ยมันต้องใช้อาวุธที่แรงๆหน่อยครับอาวุธระยะประชิดอ่ะไม่งั้นมันไม่เก่งนะเนี่ยแต่ของรีบอร์นี่โอ้โหสุดยอดว่ะกลางคืนนี่วิ่งแบบดุดันจัดอ่ะลูกชอบอาชีพตัวเองไหมครับ
ก็ชอบนะครับ
แต่เสียดายที่กลางวันมันวิ่งช้าลงนิดนึง
ครับผม
เราออกเดินทางหาทหารเงาตัวใหม่กันดีกว่าส่วนไอ้ตัวนู้นก็ปล่อยมันยืนตากแดดไปครับ
พ่อครับ
ครับ
พ่ออยากได้หนี้ไหมครับ
เฮ้ยเอาเอาเอาคือมีขวานขายแล้วเหรอเดี๋ยวนี้
ครับผม
ขอบคุณครับอ๋อคือมันมีขวานขายแล้วนะครับขวานประจำอาชีพนักสู้นะนักเอาชีวิตรอดคือเดี๋ยวนี้มันจะต้องเอาของบนโต๊ะนี้มาวางเพื่อซื้อเหรอครับ
ใช่ครับ
อ๋อเข้าใจละก็ว่าอยู่มันระบบอะไรวะเนี่ยโอเคในเมื่อมีขวานอย่างนี้ค่อยคุยกันได้หน่อยไปครับลุยกันต่อเฮ้ยรีบอลครับมาอีกแล้วครับพระจันทร์เต็มดวง
เอา ผมแปลงร่างแล้วครับ
<laughs> แปลงร่างแล้วเหรอ
ครับผม
โอ้โหมาป่าเดียวดายอ่ะเดี๋ยวมาลองดูนะครับว่าพอเรามีขวานที่ตีแรงขึ้นแล้วอาชีพเรามันจะเก่งขึ้นไหมลองซอมบี้สองตัวนั้นก่อนแล้วกัน ฮึบ ฮึบ โอเค อุ้ยอันนี้ตื่นนี่จงตื่นจงตื่น
แล้วมันไม่ drop ป้ายด้วยครับ
เอาใช่เหรอ
ครับผมผมต้องล่อมันผมต้องล่อตัวอื่นมาฆ่าแล้วสิ
นี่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 ลูกน้องพ่อลูกน้องพ่อเออเอาหน่อยว่าวันนี้พบกับศึกสนามมวยลุมพินีนะครับฝ่ายแดงเป็นเจ้าหน้าที่ธนาคารส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่เป็นซอมบี้ชาวบ้านนะครับต่อยกันแล้วตอนนี้ <laughs> ตายคู่ดอกเป็นป้ายแล้วครับเอาไปเลยครับลูก
มันมากเลยครับ
<laughs> ใช่เหรอ สรุปก็คืออาชีพนี้พ่อว่ายังไม่ค่อยโดนใจพ่อว่ะมันดูเล่นยากไปหน่อยนะแต่มันก็มีอะไรน่าสนใจเยอะโอกาสที่จะฟื้นคืนชีพลูกน้องเนี่ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเอ่อติดยากมากครับส่วนของรีบอร์นเป็นไงบ้างครับ werewolf สนุกไหมครับ
สนุกครับผมมันตอนพอตอนกลางคืนแล้วแบบมันดีมากเลยครับ
อ๋อคือเล่นมันเลยใช่ไหม
ครับผม
โอ้โหเดินถือปืนมันเลยส่วนพ่อนี่ <laughs> ถือขวานวิ่งตามลูกนะครับ เอาล่ะ ต่อไปนะครับ เราจะไปลองอีกสองอาชีพกันนะครับผม เดี๋ยวพ่อจะเป็นอาชีพที่เรียกว่า Pack Master นะครับโอ้อันนี้น่าสนใจในราคา สามสิบห้า บอลเท่านั้น ส่วนลูกก็เป็นลองเป็น musician แล้วกันนะ
ครับผม
นี่พ่อมาแล้วครับ Pack Master เอ่อมันเอาอะไรมาสวมหัววะเนี่ย คืออะไรอ่ะ หมวกหินเหรอ อุ้ย โอ้โห เจอน้อง เอฟ ซี สวัสดีครับ เดี๋ยวเปิดไมค์ทักทายน้องๆอ่ะนะ ให้น้องเขาปลื้มปิ่ม สวัสดีครับ เด็กๆ เป็นไงกันบ้างครับ สบายดีนะครับ ติดตามมานานแล้วครับ โอ้ย ขอบคุณครับ สุดยอดไปเลยอ่ะ โอ้ แล้วดูน้องรีบอร์นดิ น่ารักจัด อันนี้คืออาชีพ musician เหรอ
ใช่ครับ
โห ใส่หมวกนักมายากลสุดน่ารัก โอเค ถ้าอย่างนั้นก็ไปลองกันเลยครับ สองอาชีพที่เหลือ เป็นอาชีพที่อุปกรณ์บนหัวเรามันเท่จริงๆเลยนะ ของลูกเป็นหมวกมายากลนะครับ ส่วนพ่อมันคืออะไรครับเนี่ยรู้ว่ามันคืออะไร
เหมือนจะเป็นหมวกนะครับ เป็นน่าจะเป็นหมวกของรัสเซียนะครับ
หมวกรัสเซียเลยเหรอ
ครับผม
เฮ้ย แล้วพ่อเกิดมาพร้อมกับกล่องหนึ่งใบว่ะรีบอร์น
เฮ้ย มันมีอะไรอะครับ
ไหนลองเปิดเลยแล้วกันนะ เฮ้ย พ่อมีหมาสามตัว
เฮ้ย
โอ้โห เกิดมาพร้อมกับหมา แบบนี้ก็หวานเจี๊ยบสิครับ เก็บใส่ถุงเลย ส่วนของน้องรีบอร์นเนี่ยเป็นอาชีพ เอ่อ ไหนโชว์โชว์ของประจำอาชีพ <laughs> อ๋อ อันนี้คือบันโจนะครับ เครื่องดนตรีประจำตัวของอาชีพ musician นะ โอ้โห แล้วเดี๋ยวนี้มีหมวก หมวกของอาชีพ เอ่อ miner นะเนี่ย ราคา สามสิบ นะครับ วิรีบอร์นน่าซื้อไปใส่มากเลยอะครับลูกหมวกอันเนี้ยดูดิ
มันเป็นหมวกที่แบบฉายตอนกลางคืนใช่ไหมครับ
ตอนกลางคืนเราจะได้แบบมองเห็นชัดเจนไง โอ้โห อัปเดตนี้แบบแจ๋วจัดว่ะ ปกติก็ติดแบบนี้งอมแงมอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้น้ำลายยืดเลย ไปครับ เดี๋ยวขอดูหน่อยว่าอาชีพพ่อเนี่ยมันเฟี้ยวแค่ไหน ถ้าลูกเจอหมาป่าจอดเลยนะครับ พ่อจะลงให้มันกัดสักทีสองที
ครับผม
พอพ่อโดนหมากัดเลือดลดปุ๊บลูกก็มาบรรเลงเพลงเพราะๆให้พ่อฟัง เอ้ยหมาหมาหมารีบอลหมา จอจอจอรีบอลโหมีหมาข้างหลังเรานะครับ เป็นรุ่นใหญ่ แต่ลูกไม่ต้องกลัวนะ เพราะว่าพ่อมี ไปเลยไอโบหนึ่งโบสองโบสามเล่นกีตาร์เล่นกีตาร์ <laughs> หมาพ่อตายท่าไม่ดีแล้ววะเขาบอกว่าอาชีพนี้ขอแค่โดนหมากัดหมาก็จะกลายเป็นพวกเราทันที ถ้าพี่แปลไม่ผิดอะนะ เอ้ยใช่ว่ะไม่ใช่ว่ะใช่จริงว่ะ โอ้ รีบอลมันเป็นอาชีพที่ไม่ต้องกลัวหมาเลยครับ
โห
เนี่ยหมาหมุนกัดกันอยู่เนี่ย แต่จากจำนวนหมาทั้งหมดนะครับ คือมันกัดกันไปกันมา ตอนนี้เหลือรอดแค่หนึ่งตัว <laughs> อาชีพนี้มันเก่งจริงป่าวะเนี่ย เดี๋ยวคงต้องรอดูนะครับว่าน้องๆที่เขาชอบเล่นแบบนี้เนี่ยเขาจะเอาอาชีพพวกนี้ไปสร้างสรรค์การเล่นยังไงให้มันโหด ตอนนี้พ่อเลือดลดครับรีบอลลูกช่วยเอ่อเล่นเพลงลิงกังกูให้หน่อยครับ
ได้ครับผม ลิงกังกุลิกุลิกูลิวาชาลิงกังกูลิงกังกูลิงกังกูลิกูลิกูลิวาชาลิงกังกูลิงกังกู
โอ้โห คือเลือดพ่อเด้งเรื่อยๆเลยลูกเห็นป่ะ
เห็นครับ
อุ้ย ซอมบี้มาไงเนี่ยรีบอลนี่ลิงกังกูหน่อยเร็ว
ครับผมลิงกังกุลีกุลีกูลีวาชาลิงกังกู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 ลีวาชาลิงกังกูลิงกังกู
อ๋อคือเล่นแบบเร็วได้ด้วยเหรอ
ครับผม
โอ้โหหมาหนึ่งตัวสู้กับซอมบี้เป็นฝูงและโอ้โหเรียบร้อยไอโบตายว่ะส่วน
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมดีดกีตาร์ให้พ่อครับ
ส่วนน้องรีบอลตอนนี้ก็ดีดกีตาร์เรื่อยๆนะครับแทงไว้แทงไว้ลูกแทงไปแทงไปสวยลูกดีดกีตาร์ <laughs> เฮ้ยอาชีพลูกมันเจ๋งว่ะลูกอย่าโดนตีนะลูกลูกฮิวตัวเองไม่ได้นะครับพ่อเองพ่อเองนี่ครับพลังของลิงกังกูนะครับอาชีพนักดนตรีที่สามารถเยียวยาจิตใจเพื่อนๆในปาร์ตี้ได้เพียงแค่บทเพลงเพราะๆก็สามารถทำให้พลังชีวิตของเราเนี่ยเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่องส่วนอาชีพพี่นั้นเอ่อนอกจากจะไม่มีหมาแล้วนะครับเพราะหมาตายเนี่ยก็ยังมีแค่ shovel นี่แหละครับที่ช่วยเหลือเราได้มาครับลูกเดี๋ยวพ่อจะแทงให้ลูกเองลิงกังกูลิงกังกูลิงกังกูไปลิงกังกูเอ้ย
ครับผมเอา
เฮ้ยโอ้แล้วลิงกังกูฮิวตัวเองไม่ได้ลิงกังกูลิงกังกูโดดเออ้
โอ
เพราะว่าสองอาชีพนี้ไม่เหมาะกับเรา
ใช่ครับ
และนี่ก็คืออาชีพทั้งหมดของอัปเดตนี้นะครับมีเข้ามาให้เราได้ลองเล่นกันถึงสี่อาชีพเมื่อกี้เห็นน้องรีบอลบอกว่าคนเล่นตอนนี้เท่าไหร่นะครับ
ล้านกว่าๆเลยครับ
โอ้โหเป็นล้านเลยเหรอ
ครับผมเยอะกว่า Blox Fruits ดีครับ
โอ้โหมีการพาดพิง Blox Fruits ด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวให้รีบอลช่วยให้คะแนนอาชีพสี่อาชีพใหม่นี้หน่อยครับคลาสใหม่ทั้งหมดเนี่ยลูกชอบอันไหนมากที่สุดครับตั้งแต่ Magician นะครับ Necromancer Packmaster รวมถึง Werewolf ด้วยครับเอาตั้งแต่ชอบมากสุดไปหาชอบน้อยสุดเลยครับ
อันดับหนึ่งที่ผมชอบนะครับเป็น werewolf ครับผมเพราะว่าตอนกลางคืนมันเล่นง่ายมาเลยครับคูณสอง speed แล้วก็
อ๋อ
damage ครับผมแล้วก็เลือดด้วยครับ
คือมันวิ่งเร็วตีแรงอะไรอย่างงี้ใช่ปะ
ใช่ครับแต่ว่าตอนเช้ามันมันอ่อนกว่าอาชีพอื่นนิดหน่อยครับต่อมาเป็น Magician ครับ
อุ้ยคือนักดนตรีอันดับสองเลยเหรอในดวงใจลูก
ใช่ครับเพราะว่ามันดูมีประโยชน์สุดแล้วครับ
อ๋อโดยเฉพาะบทเพลงลิงกังกูนะ
ครับผม
อยู่เพื่อนได้นะครับอันนี้พ่อก็ชอบในปาร์ตี้มีอาชีพนี้คือเล่นสบายเลย
และอันดับสามที่ผมชอบนะคะเป็น Necromancer ครับผม
โอ้ชอบเหมือนพ่อเลยว่ะ
เพราะว่ามันเท่ครับเท่เฉยๆเลย
อ๋อเป็นแบบทรงจินโอเนาะ Solo Leveling เบียวๆกันไป
ครับผม
แสดงว่าสุดท้ายที่ลูกชอบเลยก็คือ Packmaster อาชีพคนเลี้ยงหมาอย่างนั้นเหรอ
ครับผม
ทำไมล่ะครับทำไมอยู่อันดับสุดท้ายในอัปเดตใหม่นี้เลย
เพราะว่ามันดูไม่มีประโยชน์ที่สุดแล้วครับ
<laughs> โอเคทั้งหมดนี้ก็เป็นอัปเดตใหม่นะครับคลาสต่างๆของ map DeadRails จริงๆมันมีอัปเดตส่วนอื่นด้วยไหมลูกนอกจากคลาสอะครับ
ผมไม่แน่ใจอะครับ
คือเมื่อกี้เราก็เห็นพวกร้านค้าอะไรเปลี่ยนไปบ้างนะครับผมน่าจะมีอัปเดตอีกเยอะถ้าใครรู้ว่ามีอัปเดตอะไรใหม่ๆบ้างก็คอมเมนต์บอกเราสองคนหน่อยนะครับ
ใช่แล้วครับผม
เอาล่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายครับผม
บ๊ายบายครับ